Suzuki Fronx กินน้ำมันเท่าไหร่พี่สรุป
ฮ่าโอเคคำถามนี้เห็นอยู่เหมือนกัน ก็จะบอกว่ามี 2 เครื่องยนต์เนาะจะบอกว่าเครื่องตัว 1.5 4AT ที่เป็นไฮบริดบน Ertiga K10 ชื่อ K14B K12B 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 ตัวเนี้ยเคลมบน Ertiga 17.2 กิโลเมตรต่อลิตร วันนี้ย้ายมาอยู่บน Fronx เดะเลยตัวเลขเดิม 17.2 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งไอ้มุมเนี้ยพี่ก็เห็นมีคนมาทักด้วยนะว่า Fronx ตัว 1.5 4AT มันไม่ใช่ไฮบริดนี่มันตัวเริ่มต้นแบบเนี้ย
อ่า
ก็ถ้าจะพูดยังไงดีอะซูซูกิเขาไม่เคยเคลมว่าเครื่อง K12B ของเขาเป็น
ไฮบริด
ไฮบริดแต่ถ้าเราไปดูบนหน้าเว็บไซต์ซูซูกิจะเห็นว่า อ๋อเขาเขียนว่า Suzuki Ertiga Hybrid แต่บนเครื่อง K12B เหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็ระบบการทำงานเหมือนกันเดะมีมอเตอร์ ISG คือแบบ Generative แบบเหมือนช่วยออกสตาร์ทเริ่มต้น แต่เพียงไม่มีแบตลิเธียมที่เป็นแบบตัวใหม่ของเขาอะ
อ๋อ
น่าใช้ 12 โวลต์แต่เขาก็ยังเคลมว่าเป็นไฮบริดเพราะมีระบบมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยสตาร์ทแต่ถ้าเรียกว่า mild hybrid ไหมจริงๆในประเภทของรถยนต์จริงน่าจะเป็น micro hybrid ได้เลย คือเล็กมากๆ ไอ้ mild hybrid เนี่ยวันนี้เราคุยกันอ่ะมันดูสึกคนเริ่มคุ้นชินกับคำว่า mild hybrid จากซูซูกิแต่ก่อนหน้านี้ mild hybrid จริงๆแล้วอ่ะมีมานานแล้วนะ พี่เคยไป test รถยนต์ของพวก Audi ทั้งหมดอ่ะที่เป็นกลุ่มเบนซินอ่ะใช่ไหมเบนซินของ Audi ทั้งหมดเขาพูดเลยนะว่ารถทั้งหมดเนี่ยของเขาเป็นไฮบริดนะแต่เขาไม่เคยเคลมว่าเป็นไฮบริดเพราะมันเล็กน้อยเกินไปที่จะนั่งเคลม
อืมอืม
เบนซินของเขาหมดเป็นหมด mild hybrid คือมีระบบเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้า generative คอยมาช่วยเสริมตลอดทั้งหมดเสมอ แล้วก็ไม่ได้มีแบตเตอรี่พิเศษแยกออกมา
ใช้แบต12 โวลต์นั่นแหละ
ใช่ในการช่วยก็หนัก mild hybrid วันนี้ 4AT ก็เป็น mild hybrid แบบนั้น แบบนั้นนะไม่มี แต่พอเป็น mild hybrid ที่อัปเกรดขึ้นมา มีแบตลิเธียมโผล่เข้ามาในนั่นนะ super hybrid ของบน 6AT เครื่องก็เปลี่ยนรหัสเป็น K12C ก็เป็นไฮบริดแบบติดไฮบริดเหมือนกัน แล้วพี่ก็เชื่อว่าจากนี้ Suzuki จะถอดคำว่าไฮบริดบน Ertiga ทิ้ง แล้วก็ตัว 4AT ก็จะไม่มีสัญลักษณ์ไฮบริด
ก็จะเป็นตีเป็นดีเป็นเบนซินไป
ก็เลิกเคลมแค่นั้นเอง แค่เลิกเคลมแต่ถามว่าเมื่อก่อนเรากล้าเคลมว่าเป็นไฮบริดเนาะใช่ไหมวันนี้ก็โอเคกล้าเปลี่ยนใหม่ละผมก็จะเคลมเฉพาะแค่ Fronx เป็นไฮบริดแล้วโอเคงั้นก็ตามนั้น ถ้าจะพูดว่าเครื่องตัวล่างสุดเป็นธรรมดาก็ได้ แต่ในมุมพี่ก็เขากล้าเคลมก่อนหน้านี้เป็นไฮบริดก็ไฮบริด วันนี้กลับมา ที่กี่กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย 17.2 แล้วถ้าเป็นตัวใหม่ได้ 19.2 กิโลเมตรต่อลิตรครับ
อืม
พูดเหมือนที่เราเคลมนะว่าถ้าเป็นหัวอะไรนะหัวฉีด Dual Jet โผล่เข้ามาใส่บวกระบบ Mild Hybrid เนี่ยเข้าไปบวกอีกสัก2บวกสัก1อันนี้เป็นการอ้างอิงจาก Eco Sticker ให้ฟังนะพอเมื่อเขาเปิดตัวแล้วเขาก็มีเรื่องของ Eco Sticker มาให้ แต่จะให้ดูเลขนี่สภาวะโดยรวมคือ 19.2 แต่ถ้าไปดูสภาวะในเมือง 6.1 ลิตรต่อ100กิโลเมตรลองหารที่ได้เท่าไหร่
6.1หาร100
6.1 หาร 100
16.3
ถ้าเป็นเลขนอกเมือง 16.3 เอ้ยเป็นเลขในเมืองนะ 16.3 6.1 กิโลเมตรต่อลิตรถ้าเป็นเลขในเมือง
อืม นอกเมือง
นอกเมืองสถานะนอกเมือง100หาร 4.7
21.2
ทำเป็นเล่น 21.2 เป็นการเคลมที่ดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอเราวิ่ง หัว Dual Jet อ่ะก็จะพี่ก็จะพูดอยู่มันได้ประมาณเนี้ย7 8 19 พี่ว่า
อืม
Fronx มันก็ประมาณเนี้ยแล้วก็ไม่หนีจากเดิมหรอกจาก Eco Sticker เท่าไหร่ส่วนใหญ่มักจะใกล้เคียงกับ Eco Sticker เล็กน้อยไม่น้อยกว่าก็เพิ่มมากกว่านิดนึงมีเอาจริงอย่าง ATIV อ่ะไฮบริดอ่ะที่เขาเคลม 29เนาะวิ่งจริงเจอเท้าหนักๆก็ไป 25 แต่เจอที่แบบคนเหยียบไป 30 ก็มี วันนี้ก็เหมือนกัน 19 บวกลบให้ 3 ให้ 4 แล้วกัน จากเนี้ยจะเจอแบบถึง 17 จนถึง 22 กิโลเมตรต่อลิตรเป็นไปได้ แต่อันนี้พูดกันแค่ Eco Sticker แต่พี่ไปลองดูข้อมูลของที่เซลล์ Suzuki เขาไปลอง test มา Suzuki Fronx เป็นอย่างที่แบบคนอื่นยังไม่ได้ test เลยแต่ว่า Suzuki เซลล์ Suzuki ได้ลองแล้วเพราะว่ารถเขาไปรอหมดเลยใช่ไหมแล้วเขาก็เลยลองขับโชว์ให้ดูเขาก็ได้ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะ
ในเมือง
ในเมืองวิ่งแบบทางแบบรถไม่ค่อยติดอ่ะแต่รถติดเห็นเขาบอกว่าวิ่งประมาณ 2 ชั่วโมงถึงโดยระยะ 10 กิโลเจอรถติดจัดๆเลยเติมน้ำมันกลับไป 2 ลิตร แล้วก็วิ่งในระยะแค่ 10 กว่ากิโลเลยตีออกมาแบบต่ำประมาณ 5 โลลิตร
อืม
ก็พี่ก็เลยแบบ สรุปแล้วทำให้เห็นภาพเลยชัดๆเลยว่า Mild Hybrid ตัวนี้วิ่งในเมืองมันไม่ประหยัดไม่เหมือนกับ Yaris Cross ไม่เหมือนกับ HRV ที่พอเวลาอยู่ในเมืองก็ติดระบบไฟฟ้าติดระบบแอร์แล้วก็มีแบตเตอรี่ ทำงานระหว่างรอได้แบบพอเพียงกับไฟแดงแน่นอนค่อยๆขยับไปเรื่อยๆได้
เหมือนอันนี้เป็นระบบไฮบริดที่เข้ามาช่วยเรื่อง
ต้องเหยียบ
การออกตัวการเร่ง ซะมากกว่าพอเป็นเวลาปกติก็น้ำมันเหมือนเดิม
ใช่การเร่งการออกตัวพอใช้แรงเครื่องยนต์น้อยทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นก็จริงแต่ว่าเหยียบทุกครั้งก็เป็นการแบบรันระบบเครื่องแต่ไฮบริดของ Toyota Honda ที่เป็น HRV หรืออะไรพวกนี้ เหยียบคันเร่งไม่ได้รันระบบเครื่องนะ คือยังใช้ไฟฟ้าวิ่งอยู่อะยังเผื่อวิ่งสั้นๆ 20-30 อะฟิต แล้วก็นิ่งฟิตนิ่งมันทำให้ไม่เปลืองน้ำมันไงแต่พอเนี้ยเหยียบปุ๊บรืดอ่ะแบบมาไฮบริดทำแต่ก็ทำเครื่องยนต์ก็ทำรอบหัวฉีดจ่าย ทุกครั้งที่เหยียบบึดกินบึดกินบึดกินแปลว่าในเมืองกลายเป็นกิน กินไม่ต่างอะไรกับเครื่องเบนซิน
อืม
แล้วก็เห็นตัวเลขอย่างเงี้ยก็เลยรู้แล้วอ๋อรถก็กินประหยัดก็กินมากเหมือนเครื่องเบนซินปกติแล้วก็วิ่งยาวอาจจะประหยัดหน่อยได้20วิ่งยาวๆก็ประสิทธิภาพอาจจะใกล้ๆเคียงกับสวิฟแหละ19 20มีจังหวะที่มันแบบเหยียบเร่งเพิ่มนิดหน่อยมีอาจจะมีระบบทำงานบ้างมันก็ประหยัดขึ้นนิดหน่อยทำให้โดยรวมตอบได้เลยว่า Suzuki Fronx ก็อยู่ที่ 19 กิโลเมตรต่อลิตรประมาณนี้แล้วถ้ารถติดมากๆไม่ประหยัดเลยนะเหมือนเบนซินเลยอ่ะนี่เป็นคำตอบให้เห็นภาพโดยรวมเกี่ยวกับ Suzuki Fronx กับเครื่องยนต์ Mild Hybrid ตัวนี้ครับ